พวกเราก็ไปทำบุญตามโรงพยาบาลตามอะไรนะ บางคนก็ส่ง short note ให้หลวงพ่อ อนุโมทนา มีเยอะเลยนั่งอ่าน นั่งอ่านเป็นชั่วโมงชั่วโมง บุญมีโอกาสทำก็ทำไว้ บุญจะดีต้องประกอบด้วยสติปัญญา นี่เราทำบุญเราเจอกิเลสนะบุญเราเล็กนิดเดียว กุศลก็เจริญขึ้นหน่อย อกุศลก็เจริญขึ้นด้วย ไม่ดี ไม่สะอาด คล้ายๆ ซักผ้าไปแล้วก็เอา ของสกปรกใส่ลงไปด้วย เจือปน ไม่ดี งั้นเราจะสร้างความดีนะจะทำทาน รักษาศีลจะภาวนา ทำด้วยสติด้วยปัญญาจริงๆทำด้วยกิเลส ถือศีลด้วยกิเลสก็มีนะทำทานด้วยกิเลสก็มี บางคนไม่จัดว่าทำทานเลยแต่เป็นการลงทุน ใครทำบุญแล้วรู้สึกว่าเป็นการลงทุนมั้งมีไหม นี่หวังผลในอนาคต มีพวกหนึ่งแสบกว่านี้อีก หวังผลในปัจจุบัน อย่างไปโค กับสมภารสักวัดหนึ่ง ไปบริจาคเงินให้ 5,000 บาทอย่างเงี้ย เราบอกท่านเขียนไปเลย 50,000 หรือ 100,000 ไปลดภาษีได้มากกว่าที่ให้วัดอีก แบบนี้ก็มีนะอย่างนี้ไม่เรียกว่าทำบุญนะ นี่เป็นการลงทุนนอกระบบ เจ้าตัวก็แค่ถูกปรับไปถ้าเขาจับได้ พระถูกจับสึก ติดคุกด้วย เป็นเจ้าพนักงานสมภารนะเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายนะ เจ้าพนักงานประพฤติมิชอบเนี่ย ก็โดนหนัก นี่เวลาเราจะทำบุญทำทาน จะถือศีลจะอะไรเนี่ยพยายามทำเพื่อลดละกิเลส ไม่ใช่ทำแล้วเพิ่มกิเลส หรือทำเพื่อเจริญกุศล อย่างเราไปช่วยคนยากคนจนคนเจ็บป่วยอะไรพวกนี้ ทำด้วยความเมตตา ทำด้วยความเมตตาจะบุญเราจะเต็ม อย่างบางทีเราก็ไป ทำบุญโรงพยาบาลแล้วก็หวังว่าจะไม่เจ็บป่วยอะไรเงี้ย ทีนี้ยังมีหวังเล็กๆซ่อนอยู่นะ แล้วป่วยไหม ป่วย บางคนมาขอพรหลวงพ่อนะ เอา ของมาถวายนะ ถวายแล้วก็ ขออย่าให้ หนูเจ็บป่วย หลวงพ่อก็ถอนใจ หลวงพ่อก็ป่วยเว้ย ทำอะไรอย่าให้มันโง่ การที่เรามีธาตุขันธ์อย่างร่างกายเราอย่างเงี้ย มันเป็นวิบาก เป็นผลของกรรมในอดีต ส่วนหนึ่งเราทำกรรมดีมาเราได้เป็นมนุษย์ ไม่บ้าใบ้บอดหนวก แต่บางคนก็มีอกุศลตัดรอนนะ อย่างพวกที่ชอบฆ่าสัตว์ มันมักจะเจ็บป่วยหรืออายุสั้น มี ลูกศิษย์หลวงปู่มั่นองค์หนึ่งนะ ท่าน หลวงปู่มั่นบอกเลยว่าองค์เนี้ย เป็นเณรนะบวชเณร องค์เนี้ยไม่เคยได้เป็นพระมาหลายชาติแล้ว ได้แค่เณรเท่านั้นเราตายก่อนทุกทีเลย หลวงปู่มั่นท่านบอกว่าแต่ก่อนเนี้ยเคยเป็นเสือ แล้วก็ฆ่าสัตว์ไปเยอะ กรรมของปาณาติบาตก็ตัดรอน งั้นถึงบุญให้ผลมานะก็ยังมีกรรมตัดรอนได้อีก อย่างพวกเราบางคนก็บุญให้ผลมาได้เกิดเป็นมนุษย์ มีกรรมตัดรอน เคยขี้โมโหโทโสอะไรเงี้ยนะ เกิดมาหน้าตาไม่น่าดูเลย กับศีลกับพร่องกับแพร่งเพราะว่าโมโหขี้โมโหเนี่ย บางคนเขาเกิดมาสวยใช่บางคนก็เกิดมาน่าเกลียด เกิดมาน่าเกลียดเขามีบุญให้ผลอีก อาจจะไบรท์ฉลาดอะไรเงี้ย คนชอบบอกคนสวยมักจะโง่จริงเปล่า ใครเป็นคนสวยยกมือสิ ไม่ยอมยกเขิน ถามจริงอ่ะรู้สึกไหมเราก็สวยเหมือนกัน อย่างน้อยเนี่ยมีขนตาสวย หาตรงไหนไม่ได้แล้วเอาที่เล็กๆ เขาสวยเขางาม เขาเคย รักษาศีลมาดีนะไม่ขี้โมโหโทโสอะไรเงี้ย ส่วนจะฉลาดหรือจะโง่ อยู่ที่เคยฝึกอบรมปัญญาไหม เคยเจริญปัญญามาบางคนหน้าตาไม่สวย แต่เคยเจริญปัญญามาเยอะ ฉลาด บางคนสวยด้วยฉลาดด้วย บางคน ไม่สวยด้วยไม่ฉลาดด้วย แต่ยังได้เป็นมนุษย์อยู่ บางคนเป็นมนุษย์ แล้วก็ พิการแต่กำเนิดอย่างเงี้ย เรียนธรรมะไม่ได้พวกนี้ถือว่าอาภัพนะ ถือว่าอาภัพ ตอนเกิดเนี่ยไม่ได้เกิดด้วยจิตที่เป็นกุศลที่มีพลัง ไม่ได้เกิดด้วย มหากุศล ที่เป็นตัววิบาก ของมหากุศลจิต ที่เกิดด้วยกุศลที่มีกำลังอ่อนๆเรียกสัมปติชนะ ไม่มีกำลัง แต่ยังพอเป็นคนได้ หรือเป็นเทวดาได้แต่เป็นเทวดาพิการก็มีนะ เทวดาไม่ใช่ดีตลอดหรอก กรรมจัดสรรเรา งั้นเราทำบุญด้วยทำบาปด้วย เวลาบุญให้ผลให้ไม่เต็มที่ ให้ไม่เต็มที่ งั้นทำบุญทำทานอะไรทำด้วยสติปัญญา อย่าเชื่อกิเลส บุญของเราจะได้สมบูรณ์ บุญที่สมบูรณ์เป็นบุญที่ลดละกิเลส ทำให้เราใกล้พระนิพพานเข้าไปเรื่อยๆทำบุญแล้วก็ขอโน่นขอนี่ ก็เวียนอยู่ในโลกไม่นิพพานหรอก บางคนมาใส่บาตร เคยนะมีมาใส่บาตรหลวงพ่อนะ แต่หลวงพ่ออยู่สวนโพเดินบิณฑบาตมาอยู่นี่ไม่ได้เดินแล้ว หมู่บ้านมันห่างออกไปมากนะไปกับ4 โลเนี่ย ไปบิณฑบาตกลับมาเทศไม่ไหวแล้ว เลยเอางานหลักของเราก่อนเทศ ลูกศิษย์ไปบิณฑบาตมาให้เราฉันก็ฉันได้ เราไม่ได้เลือก แล้วแต่ว่ามีอะไรก็ฉันนั้น มีโยมคนหนึ่งมาใส่บาตรหลวงพ่อนะตัก ทุกข์โศกโรคภัยฮะแต่ว่ามันใส่มันทำบุญหรือมันทำอะไรเนี่ยนะ เอาสิ่งเลวๆนะมาใส่ในบาตรเราเต็มไปหมดเลยนะ เนี่ยทุกโศกโรคภัยนะขอให้หายเจ็บหายไข้ฝากความเจ็บไข้ไปกับหลวงพ่อด้วยมาฟังนะ เราแทบจะคว่ำบาตรหนีเลยนะ วันนั้นนะพอฉันข้าวเสร็จนะหลวงพ่อไข้ขึ้นเลย นะ ไม่รู้คำอธิษฐานเขาแรงหรือกรรมของเราจัดสรร ป่วยไปเลยนะ แล้วก็ให้อาจารย์อาตอนนี้ยังไม่บวชนะ บอกไปบอกโยมหน่อยว่า วันนี้ไม่ได้ไปบิณฑบาตให้เขาใส่พระอื่นไป ยายคนนี้เขาอุทานนะ ยายคนที่ใส่บาตรหลวงพ่อ อุทานอ้าวพระก็ป่วยได้เหรอ มันคิดได้แปลกมากเลย คงลืมไปพระก็ตาย พระก็ต้องป่วยได้พระยังตายได้เลย งั้นพยายามทำนะทำบุญทำทานมีโอกาสก็ทำหลวงปู่ดูลท่านสอน หลวงพ่อไม่ค่อยได้เน้นเรื่องทำทานทำอะไร เน้นแค่เรื่องรักษาศีลภาวนาสมถะวิปัสสนาอะไรเงี้ย ความจริงคำสอนเรื่องศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ส่วนใหญ่เขาสอนพระ ถ้าสอนโยมจะสอนเรื่องทานศีลภาวนา ให้ทำทานให้ถือศีล นี่หลวงพ่ออัปเกรดพวกเราไปสอนมุ่งเข้าไป สู่ความพ้นทุกข์เลย ไม่ใช่สอนว่าให้เวียนว่ายตายเกิดไปในภพภูมิที่ดีแค่นั้นด้อยเกินไป ก็เลยไม่ได้ค่อยพูดเรื่องให้ทำทานอะไรนะปีหนึ่งก็ชวนทำสักทีหนึ่งพอละ ก็เรียกเป็นกระสายยา กัน คนอื่นว่าไม่สอนลูกศิษย์ให้ทำทาน เดี๋ยวชาติหน้าลูกศิษย์จน ชาติหน้าจนก็ช่างมันไปอ่ะ มันไม่เกิดแล้วก็ไม่เป็นไรละ จะจนจะรวยอ่ะนะ ถ้าใครคิดว่ายังต้องเกิดอีกก็ทำไว้นะ มีโอกาสทำก็ทำไว้แต่อย่าทำชั่ว ทำบุญทำทานอะไรก็ทำด้วยจิตใจที่สะอาดจริงๆอย่าทำเพื่อสงเคราะห์ ผู้อื่นสัตว์อื่นเนี่ยได้บุญนะได้บุญเยอะ ทำด้วยเมตตาเมตตาเป็นตัวบุญอยู่แล้วนะใจเรามีเมตตาเราไปช่วยเขาอะไร ไปซื้อเครื่องอะไรนะเครื่อง เราซื้อ ไปช่วยอย่างนี้ก็ได้ ให้เครื่องช่วยหายใจ อัลตราซาวด์เครื่องโน้นเครื่องนี้ มีกำลังก็ทำไม่มีไม่เป็นไร ไม่มีก็ทำบุญอย่างอื่นทำทานอย่างอื่นก็ได้นะ อย่างคนไหน ทำให้เราโกรธเนี่ยเราให้อภัยเขานี่ก็ทานนะ เรียกว่าอภัยทาน เขาไม่มีความรู้เราให้ความรู้เขานี่เพื่อเป็นธรรมทาน เงินทานไม่จำเป็นต้องเสียเงินเสมอไป ถ้ามีโอกาสก็ทำถ้าไม่มีก็ไม่ทำ ก็แค่นั้นเอง ไม่ต้องกลุ้มใจ เห็นชื่อหมอเหมือนกัน ส่ง short note มาให้หลวงพ่อดู ไปทำบุญอะไรมาก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว รู้สึกเขียนว่าทำมาเยอะแยะเลยใช่ไหมไม่ใช่นะ อ๋อรักษาคนไข้นี่ก็เป็นบุญ รักษาคนไข้ เห็นไหม ช่วยเหลือเขา สงเคราะห์เขาก็เป็นบุญ บุญทำแล้วมีความสุข ใจที่มีความสุขจะมีสมาธิง่าย ใจที่มีสมาธิจะเดินปัญญาได้ เพราะฉะนั้นมันสืบทอดกันน้ำส่งทอดกันขึ้นไป พัฒนา แต่หลวงพ่อไม่ได้เน้น เรื่องให้ทำทานทำอะไรนะ เบื่อ พูดจริงอะเบื่อ เบื่อตั้งแต่ตอนเป็นโยมแล้ว เวลา จะออกพรรษาเนี่ยซองกฐินมาตั้งปึกเนี่ยโอ้เราเห็นแล้ว แค่ซองละ100เงินเดือนเราก็จะหมดแล้ว นะ เรารู้สึกไม่เกิดศรัทธา เรารู้สึกเกิดทุกขเวทนาทางใจ อ้าวตรวจการบ้านคงได้แค่พวกอยู่วัดแล้ว
ค่ะโดยปกติอะค่ะมักจะเห็นอารมณ์ของโมโหหงุดหงิดซึ่งเห็นแล้วบางทีก็ดับบางทีก็มีเห็นเลเวลที่มันมากขึ้นแล้วก็ดับบ้างไม่ดับบ้างค่ะ
ดูตรงนี้ดูที่พอใจไม่พอใจนะ การที่เราเห็นความโกรธนี่เรียกเราเห็นสภาวะธรรม เมื่อเราเห็นสภาวะธรรมแล้วจิตยินดีให้รู้ทันจิตยินร้ายให้รู้ทันดูเข้าไปตรงนี้เลย
ค่ะ
งั้นโทสะเกิดแล้วใจไม่ชอบรู้ว่าไม่ชอบนะ
ค่ะ
ใจจะเป็นกลาง ใจเป็นกลางเดี๋ยวโทสะมันก็กระเด็นหายไปเอง
ค่ะช่วงหลังๆอะค่ะจะมีหลงไปคิดเยอะ โดยที่หลงไปคิดตัวที่หนึ่งเห็นแล้วดับ หลงคิดตัวที่สองต่อแต่หลังๆมันจะหลงแบบต่อเนื่องเรื่อยๆอะค่ะ จนกระทั่งตอนฝึกนั่งสมาธิปกติใช้พุทโธ ซึ่งเมื่อก่อน นานๆจะหลงไปคิดทีหนึ่งแต่ตอนหลังอะค่ะพุทโธไปเรื่อยๆก็ตัวหลงนี้เข้ามาไปเรื่อยๆอะค่ะ
เมื่อก่อนพุทโธไปเพ่งไป มันเลยไม่หลงไปคิดมันเครียดเครียดซื่อบื้ออยู่งั้น
ค่ะ
ตอนนี้เราไม่ได้เพ่งมันก็เผลอเก่ง ซ้อมทุกวันเดี๋ยวมันก็เผลอสั้นลงสั้นลง
ก็คือทำไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
หยุดไม่ได้
ค่ะ
การปฏิบัติถ้าเราหยุดเมื่อไหร่เราก็ถอยหลังมานั้นนะ แล้วไป speed ขึ้นมาใหม่ดีขึ้นแล้วก็เสื่อมดีแล้วเสื่อม สุดท้ายก็หมดแรง speed ไม่ไหวแล้วตามบุญตามกรรม ยังมีกำลังอยู่ยังหนุ่มยังสาวอยู่นะลุยปฏิบัติไป ลุยปฏิบัติก็ทำอย่างที่หลวงพ่อสอนเมื่อเช้า ถือศีลไว้ทุกวันทำในรูปแบบ เวลาที่เหลือเจริญสติในชีวิตประจำวันอ่านใจตนเองไป ก็ไม่ไกลมรรคผลเท่าไหร่
ค่ะมีคำถามเพิ่มอีกข้อหนึ่งค่ะคือได้ฟัง หลวงพ่อที่พูดว่าหายใจเข้าออกก็รู้หายใจออกก็รู้อะค่ะคือปกติติดในการพุทโธหายใจเข้าออกก็เลยทุกครั้งเวลาที่กลับมาดูก็จะพยายามหายใจเข้าออกทีนี้มีวันหนึ่งคือไม่ค่อยสบาย แล้ว นอนดึกก็พยายามหายใจจนกระทั่งเจ็บเหมือนมันแน่น <laughs> ก็เลย ปล่อยแล้วก็
เออ
ถ้าจะหายใจหอบก็ปล่อยให้หอบไปเลย
เออ
ก็เลยเห็นสภาวะความเบาของหายใจอันนั้นคือเห็นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ หายใจไม่ออกก็ไม่เป็นไรหายใจไม่ออกก็รู้ว่าหายใจไม่ออก หายใจได้แค่ไหนก็แค่นั้น มันอยู่ที่ใจเรานะครับไม่อยู่ที่กาย สมาธิมันอยู่ที่ใจ
ค่ะ
ใจเราเป็นกลางกับสภาวะอย่างกำลังหอบหายใจไม่ทันอะไรเงี้ย ใจไม่กังวล เห็นร่างกายหอบไม่ฝืนนะไม่ต้องพยายามจะหายใจฝืนมากๆนะเหนื่อย หายใจได้แค่ไหนก็แค่นั้น
นมัสการค่ะหลวงพ่อ ก็คือบางครั้งจะเห็นความทุกข์กับความหดหู่โชยขึ้นมากลางอกอะค่ะ มันผุดขึ้นมาโดยที่ไม่มีเหตุ
ดี
ของความทุกข์ไม่มีเหตุปัจจัยอะค่ะอยู่ๆมันก็ ความทุกข์โชยขึ้นมาค่ะแล้วบางครั้งก็จะเห็นว่าไอ้ความคิดเนี่ยไม่ใช่เราคิด
อืม
มันเกิดขึ้นมาเองแล้วก็
อืม
มันมีความรู้สึกว่า มันไม่ใช่เรา
อืม
มันมีความว่าเป็นเราทางห่างๆออกไปอะค่ะ
อืม
แล้วก็จะกราบขอการบ้านหลวงพ่อค่ะ
ก็รู้ทันกิเลสนะกิเลสอะไรมีขึ้นมาก็รู้ไปเรื่อยๆ ดูออกไหมกิเลสตัวไหนเกิดบ่อย
ความโกรธค่ะ
ดี
ค่ะ
รู้ได้ก็ดีแล้ว ก็หัดรู้หัดดูไป
ค่ะ
ไม่มีตัวเราหรอกความโกรธก็ไม่ใช่เรา แต่ใจเนี่ยมันยังชอบใช้เหตุใช้ผลชอบคิดเยอะ คิดเยอะไป
ค่ะ
คิดมากยากนาน
ค่ะ
รู้ไปไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องหาเหตุหาผล รู้สภาวะไปเรื่อยๆ ดูไตรลักษณ์ไปไม่มีตัวเราดูไป เอาว่าไป
กราบขอบคุณค่ะ
นมัสการครับหลวงพ่อ ก็เมื่อก่อนดูเป็นความโกรธนะครับเกิดบางทีก็เห็นเกิดบางทีก็เห็นดับ
อืม
นานๆจะเห็นเกิดแล้วก็ดับทีหนึ่งครับ
อืม
แล้วก็สักพักเห็นเป็นความอยากแทนนะครับ เห็นแล้วก็มีเกิดแล้วก็มีดับแล้วก็นานๆทีก็จะเห็นเกิดดับ
อืม
ตอนนี้เริ่มเห็นเป็นความหลงมากขึ้นนะครับ
ดี
ส่วนใหญ่จะเป็นหลงไปคิด
จิตมันละเอียดขึ้นนะสติเร็วขึ้นเห็นหลง
แล้วก็
หลงดูยากนะ โกรธดูง่าย โกรธมันหยาบ ดี
แล้วก็มีอีก ครั้งหนึ่งอะครับตอนที่มีความทุกข์อะก็จะรู้ว่าไม่ชอบครับแต่ว่าพอ มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่มีความสุขมากๆอะครับแล้วพอหลังจากนั้นสักพักมันรู้สึกเหมือนว่า จิตมันก็ มันโดน มันสั่นไหวมันสุขมากเกินไปแล้วบางที
มันบีบคั้น
มันทำให้รู้สึกว่าจิตมันมีความทุกข์ครับ
ใช่
แบบนี้ถูกแล้วใช่ไหมครับ
ถูกแล้วถูกเป๊ะเลยความสุขมันมีสำหรับคนหลงเท่านั้นนะ ในความเป็นจริงแล้วทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกระทั่งความรู้สึกสุขเนี่ย ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนแต่ทุกข์ทั้งนั้นเลย เป็นของบีบคั้นทั้งนั้นเลยรู้สึกไหมความสุขก็บีบคั้น เฝ้ารู้เฝ้าดูนะต่อไปก็ไม่ติดสุข ดีภาวนาใช้ได้
ครับ
นมัสการค่ะหลวงพ่อ
เดี๋ยว
มา
หลวงพ่อจัดการพวกที่ส่งกันบ้านแล้วหน่อย หลงนะ พอส่งกันบ้านแล้วสบายใจแล้ว นะ <laughs> อ้าวว่าไป
ปฏิบัติที่วัดแล้วทำให้รู้สึกว่า มีความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวในการปฏิบัติมากกว่าตอนที่อยู่ที่บ้าน ก็เลยได้รู้แล้วว่าตอนเมื่อหลังจากกลับไปเนี่ยตัวเอง จะตั้งใจปฏิบัติมากขึ้นค่ะ
ใช่จุดอ่อนนะ หนึ่งสมาธิไม่พอสองปฏิบัติไม่ต่อเนื่องสองตัวนี้แหละ ที่ขวางฆราวาสเอาไว้ อ่ะว่าไป หมดแล้วนะ หมดแล้วก็แล้วกัน 9:30 พอดีเลยนะ เดี๋ยวไปเรียนต่อกับพวกผู้ช่วยสอนนะ